สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Promplay ครับผม
สวัสดีค่ะ พร้อมเพลย์
รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปรู้ว่าคุณจะมา play อะไรที่ศูนย์การค้า Promenada Chiang Mai ครับ
และตอนนี้นะคะ ข้างหลังเราคุ้นๆอีกแล้วนะคะกับร้านเรียวตะชาบูนะคะ
จริงๆ
ที่อาคาร บี ชั้นสองนะคะ ตอนนี้นะคะที่เรามาทำคลิปใหม่เขาเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขามีโปรโมชั่นใหม่จ้า
ครับ โปรโมชั่นใหม่
โปรโมชั่นใหม่ก็คือบวกแค่ เก้าสิบเก้า บาทได้เซตเกาหลีแบบว่ากุ้งดองแซลมอนดองซีอิ๊วโอ้โห
อ๋อ
ต๊อกบกกีคือแบบเลิศมาก
อยากกินแล้ว
อยากกินแล้วเนาะอยากกินแล้วใช่ไหม
ไปไปเลย
มาตามเลยค่ะ
แต่แดนะครับผมบอกเลยว่ากลับมาครั้งนี้เนี่ยก็ยังคงคอนเซปต์ความยิ่งใหญ่อยู่ดี
ตาแท น แน่นอนไม่เสียชื่อเรียวตะชาบูจริงๆนะ
จริงๆนะครับผมนี่และอยู่บริเวณด้านหน้าเราเนี่ยก็เป็นเมนูใหม่ของเขานะครับเพียงแค่ถ้าสมมติเรามาสั่ง ร้อยเก้าเก้าเพิ่มอีกแค่เก้าสิบเก้าบาท
ใช่แล้วก็เพิ่มอีกเก้าสิบเก้า บาทก็ได้เซตเกาหลีที่แบบว่าจุใจอย่างนี้นะคะ นี่มันมีอะไรบ้างเอ่ยแนะนำกันทีละเมนูเลยดีกว่า
อ่าฮะ อ่ะ เมนูแรกครับผมก็จะเป็นกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีครับผม
ใช่
นี่แบบบอกเลยว่าฉ่ำๆนะ
กุ้งดองคือ ได้ไม่อั้นนะจ๊ะ
ใช่แล้ว
ได้แบบบุฟเฟ่ต์นะคะแค่เพิ่มร้อยเก้าสิบเก้าเอ้ยแค่เพิ่มเก้าสิบเก้าบาท
เออ ใช่
กินได้ไม่อั้นเลยสำหรับกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีนะคะ แล้วก็
ใช่ครับผม
จะมีไข่ดองซีอิ๊วเกาหลีด้วย อันนี้ก็บุฟเฟ่ต์เหมือนกันใช
อันนี้ก็บุฟเฟ่ต์เหมือนกันแล้วก็ได้ต๊อกบกกิด้วยนี่
่ นี่เป็นต๊อกโบกิข้างในเป็นชีสนะจ๊ะต๊อกโบกิชีสนะ
เออนะ แล้วก็ถ้าสมมติว่ามาต่อท่านเนี่ยก็จะได้ตัวแซลมอนดองซีอิ๊วด้วยเหมือนกัน
อ่า ใช่แต่ตัวแซลมอนนี้จะได้เป็นต่อ
เออ คนละจานเออถ้ามาสองก็ได้สองจานนะ
คนละจานใช่ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์
คุ้ม
คุ้มยังไงก็คุ้มอยู่ดี
อืม
เพราะว่ามันบวกแค่เก้าสิบเก้าบาทเอง
แค่กุ้งบุฟเฟ่ก็คุ้มแล้ว
จริง
นะ
อ่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองมาชิมตัวเมนูใหม่ของเขากัน
นี่ อ่ะได้ได้ได้
อ่าฮะ
จะบอกว่าวิธีการกินที่ถูกต้องเนี่ยนะคะก็คือต้องเอาสาหร่ายมาก่อน
ครับ อาสาหร่ายเดี๋ยวทำตาม
อ่ะ เอาอันนี้อันนี้
ทำตามคุณโดนัททำตามคุณโดนัท
เอาสาหร่ายมานะคะ
อ่า
สักสองแผ่น
แล้ว
แล้วก็นะคะพูดนะคะ แล้วก็เอาข้าววางก่อน
เอาข้าววาง
ข้าวญี่ปุ่น
โอเค
อ่า เอาข้าววาง
นี่
โอ้โห ขนาดข้าวนะคะ แตกต่างกันสุดๆเลยนะคะ
เออ <laughs> แล้วก็
เสร็จแล้วก็เราก็ใส่กุ้งเข้าไป
โอเค
นี่
โอ้คุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมเห็นกุ้ง
กุ้งเน้นๆนะคะ
แจ่มๆนะจ๊ะ
นี่คือเทียบกับมือแล้วคือกุ้งแบบครึ่งมือไปแล้วอะ
เออ จริง อ่ะ
แล้วก็ถ้าอยากแบบ double เข้าไปอีกวางแซลมอนเพิ่มอีกก็ได้
เอาอีกเหรอโอเคได้
ได้ สายแบบปลาแซลมอนอย่างเราก็คือไม่ติดนะ
คุณแซลมอนเขาดีมากเลยนะ แบบดูดิ
ชุ่มฉ่ำนะคะ
สวยงาม
นี่ชิ้นใหญ่ๆก็มี
ไปเลยบอกเลยนะกระแสช่วงนี้นะแบบว่าอะไรที่แบบดองซีอิ๊วเกาหลีกำลังมา
ใช่ กินแล้วมันแบบ มันนัว
จริง
มันแซ่บมันนัวเนี่ยแค่เห็นแล้วก็น้ำลายสอแล้วนะ
จริงเพราะนั้นนะเข้าปาก
นะ แล้วก็เข้าปากภายในคำเดียวไหวไหม
ไหว หนึ่งสอง
อืม
ดีอะ
อร่อยมาก กุ้งคือเด้งมากเลยอ่ะอืม
คือ ถ้าใครที่ชอบแบบ ของดองอ่ะ
ต้องลอง
บวกอีกแค่เก้าสิบเก้าบาทอ่ะ
อืม
มันคุ้มมาก
คุ้ม แล้วได้แบบบุฟเฟ่ต์นะนี่โอ้โห
เออ
แล้วคือ เขาก็จะมาเป็นเซตเลยนะคะจะมีทั้งกุ้งมีทั้งข้าวมีทั้งสาหร่ายคือมาให้หมดแล้วเป็นเซตเลย
ใช่แต่ลองกินกุ้งเปล่าๆดูอะ
ได้ อ่ะโชว์ให้ดูว่าตัวมันใหญ่แค่ไหน
อืม นี่ดู แบบหมึกดองซีอิ๊วแบบสุดๆเลยนะจ๊ะ
แล้วกุ้งก็คือแกะเปลือกแกะหางอะไรมาให้เรียบร้อยแล้ว
ไม่ต้องแบบก้างแกะเองไม่ต้อง
ใช่เสียเวลานะจ๊ะนี่เขาทำให้หมดแล้วแต่ขอชิมด้วย
อืม ดี
ไปเลยให้กล้องดู
ดีมาก
อืม
รู้สึกแบบ
กุ้งเด้งมากอ่ะอืม
ฟิน แล้วถ้ากินกับพวกแบบ บุฟเฟ่ต์อีกนะ หาความคุ้มได้ที่ไหนอีกอะ
เนาะ
นอกจากที่นี่อะเรียวตะ
ไข่ดองไงไหม
บอกเลยอ่ะได้
ไข่ดองนี่จริงๆเขากินปกติก็ได้กินแบบว่ากินได้เลย
นะฮะ
โอ้โห
โอ้โหน้ำลายสอ
เอาไปให้เขาดู
นี่ดู
นี่นี่นี่โอ้โห
คุณผู้ชมมันสวยมาก
คุณคะ ไม่ไหวแล้ว
ใส่ปาก
อ่ะเด
ท่าจา
ซามินา
อืม
อื ม อืม รสนัว มันคือคำว่ารสนัว
<laughs> ดีมาก
ดีมาก นี่จริงๆอะข้าวสวยก็อร่อย
จริง
ไข่ดาวและไข่ดอง
ต้องกินไข่ดาวดิ <laughs> โอ้
มันนัว มีคำอธิบายอื่นที่นอกจากคำว่าคำว่านัวไหม
รสชาติแบบติดปากมาก นี่นอกจากเขาจะมีกุ้งนะ มีแซลมอนต่างๆที่เป็นเมนูใหม่นะเขามีน้ำซุปใหม่ด้วย
นี่ เป็นสไตล์เกาหลี คือตอนนี้คือเทรนด์เกาหลีอาหารเกาหลีกำลังมา
จริงนะเพิ่มเป็นน้ำซุปทับทิมหรือเปล่า
แล้วก็มันจะเป็นน้ำ
ไม่ใช่
<laughs> น้ำซุปทันบัม
พันบัม
ทันบัมก็คือแบบน้ำก็จะคือจะเป็นแบบ feel แบบว่าต้ม
เกาหลีเกาหล
ต้มียำเกาหลี
เออ
คือกินไปก็จะมีความแบบว่าเหมือนกินแบบแกงเกาหลีอะแกงกิมจิแกงกิมจิประมาณนั้นเลย
ใช่ เออ
เออ นี่
ฟินนะ
ฟินไหมเรามา
โอเค
บรรเลงเลยนะ
ประโคมเข้าไป
ปลาโคมเข้าไปมา
เริ่ม แล้วตอนนี้ก็คือประโคมทุกอย่างลงเป็นนี้หมดแล้วนะครับผมก็ถ้าใครที่แบบว่าไม่อยากกินแบบว่าชาบูเดิมๆนะรสชาติเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเพิ่มได้ที่นี่เลย
ใช่ บวกแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นคือปกติเนี่ย
ใช่แล้ว
นี่เห็นทั้งหม้อเนี่ยแบบบุฟเฟ่ต์เนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ใช่
แค่นี้ก็อลังการมากแล้ว
ใช่
แล้วก็บวก เก้าสิบเก้า บาทได้ของดอง ได้แบบว่าสไตล์เกาหลีเพิ่มอีกนะคะสำหรับใครที่อยากมานะคะ ก็มาได้เลยที่ไหนเอ่ย
ที่ร้านเรียวตะชาบูครับผมที่ศูนย์การค้า Promenada Chiang Mai ครับผม How to มาง่ายเลย มาที่อาคาร B นะครับผมมาที่ชั้นสองนะครับ ตอนนี้อย่างที่บอกว่าเขาเพิ่มขยายร้านแล้วนะครับผมได้ถึง
ใช่
สี่สิบ โต๊ะเลย
มีที่นั่งมากมายเนาะ
นะครับใช่แล้วแต่ว่าก็ต้องเอ่ออยู่ในความที่ social distancing เหมือนกันมีการ
ใช่
วัดไข้เจลแอลกอฮอล์ทุกอย่างยังอยู่ครบใช
มีจุดคัดกรองตามมาตรการทั่วไปเลยนะคะ
่ ใช่แล้วครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
สำหรับ อี พี หน้านะคะ พวกเราสองคนนะคะ จะไปที่ไหนต่อนะคะ อย่าลืมกดไลค์เพจ Promenada ไว้ด้วยนะ
ครับผมสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตทั้งจานเลยนะคะ
<laughs> ขอกุ้งแล้วกัน
<laughs>